สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เรามาเรียนวิชา ทัศนศิลป์หรือว่าวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ
ในวิชาทัศนศิลป์เราจะใช้หนังสือสองเล่มด้วยกันนะคะในการเรียน รวมถึงสื่อการสอนอื่นๆด้วยนะคะ โดยในครั้งแรกเนี่ยเราจะเรียนก็คือเรื่องของพื้นฐานงานศิลป์ค่ะ ในพื้นฐานงานศิลป์เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา และวัสดุอุปกรณ์สร้างงานศิลป์ค่ะ ลักษณะของสิ่งของต่างๆรอบตัวเรามีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ และสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา จะมีลักษณะแตกต่างกันไป ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เช่น หนังสือที่เด็กๆกำลังเรียนอยู่ เป็นรูปลักษณะอย่างไร ไม้บรรทัด ยางลบเป็นรูปลักษณะอย่างไร ผลไม้ที่เด็กๆชอบกิน เช่น สับปะรด ส้ม แตงโม นะ มีลักษณะอย่างไร แตกต่างกันหรือเปล่า นะคะ แล้วนี่ก็คือรูปของสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เด็กๆพอบอกคุณครูได้ไหมคะว่า รูปเหล่านี้เป็นรูปทรงอะไรบ้าง ครูขอยกตัวอย่าง สับปะรด ถ้าเด็กๆลองสังเกตดูด้วยตา เด็กๆก็จะเห็นสี สับปะรดมีสีอะไรคะ สีเขียว สีเหลือง ใช่ไหมคะ ถ้าได้สัมผัสจะรู้ว่ามีผิวที่ขรุขระ ถ้ามองเห็นรูปร่างลักษณะของมันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างรีนั่นเองค่ะ ลักษณะของสิ่งของต่างๆรอบตัวเรามีมากมาย ดังนั้นคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะ ในกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งหน้าที่สี่ค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาให้นักเรียนบรรยายลักษณะของสิ่งของที่เห็นในภาพนะคะ ข้อที่สองวาดภาพตามที่คุณครูให้หัวข้อไว้ในหนังสือเล่มนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีหนังสือ สามารถเขียนลงในสมุดหรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เก็บไว้ส่งคุณครูตอนโรงเรียนเปิดได้ค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ บรรยายลักษณะของสิ่งที่เห็น อันแรกก็คืออะไรคะ สับปะรดนั่นเองค่ะ เด็กๆบอกลักษณะของสับปะรดได้ไหมคะ ถ้าได้เขียนกันเลยนะคะ สี มีสีอะไรบ้างสับปะรด ผิวสัมผัสดูจากรูปน่าจะมีผิวแบบไหน เขียนกันเลยค่ะ รูปต่อมานะคะ ก็คือรูปของนาฬิกา เด็กๆเห็นสีของนาฬิกาไหมคะ นาฬิกามีสีอะไรเอ่ย เขียนลงไปเลย ลองสังเกตดูที่หน้าปัดนาฬิกา เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย มีรูปอะไรอยู่ในนั้นบ้างคะ แล้วในตัวนาฬิกานั้นมีอะไรที่ใช้บอกเวลาบ้าง เด็กเขียนลงมาเลยนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ วาดภาพตามหัวข้อที่กำหนด คุณครูให้เด็กๆวาดภาพที่หนึ่งก็คือภาพของแตงโม เด็กๆวาดภาพแตงโมได้ไหมคะ แตงโมเป็นรูปทรงอะไรวาดกันเลยค่ะ ใส่รายละเอียดให้คุณครูด้วยนะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของจักรยาน มีส่วนประกอบของเส้นและรูปทรงอะไรบ้าง เด็กๆวาดกันดูนะคะ เมื่อเราทดลองวาดภาพกันไปบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปร่างของสิ่งต่างๆกันค่ะ รูปร่างของสิ่งต่างๆสามารถแยกออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง รูปร่างเลขาคณิต สอง รูปร่างอิสระ รูปร่างเลขาคณิตเป็นรูปร่างที่แน่นอน เช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลมค่ะ รูปร่างอิสระเป็นรูปร่างที่ไม่แน่นอน เช่น รูปร่างของใบไม้ รูปร่างของก้อนหิน เรามาดูรูปร่างของใบไม้กันค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าใบไม้มีรูปร่างแตกต่างกันมากมายเลยทีเดียว ทั้งรูปร่าง ขนาด ลวดลาย แม้กระทั่งสีก็แตกต่างกันด้วย ส่วนก้อนหินที่นักเรียนเห็นก็เช่นกัน ทั้งรูปร่าง ทั้งขนาด สี และคุณสมบัติต่างๆ ก็แตกต่างกันด้วยค่ะ รูปร่างของสิ่งของต่างๆรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างเลขาคณิต หรือรูปร่างอิสระก็ตาม เราก็สามารถสังเกตและบอกได้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร ดังนั้นคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ ให้นักเรียนได้ลองทำในกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สอง หน้าที่เจ็ด ให้นักเรียนเขียนหมายเลขให้ตรงกับรูปร่างของสิ่งของตามหัวข้อที่กำหนดในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สอง เขียนหมายเลขให้ตรงกับรูปร่างของสิ่งของ คุณครูได้กำหนดหมายเลขไว้นะคะ เลขหนึ่งคือรูปรูปของลูกโป่ง เลขสองเพชร เลขสามนาฬิกา เลขสี่ลูกกุญแจ และเลขห้าไข่นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นตัวอย่างไหมคะ คุณครูเอาเลขหนึ่งไปใส่ในรูปร่างของลูกโป่งนะคะ ส่วนที่เหลือเด็กๆลองเติมกันดูนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีหนังสือเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆสามารถเขียนใส่สมุดหรือกระดาษได้เลยนะ แล้วก็มาส่งคุณครูวันเปิดเทอมเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ เด็กๆเตรียมกระดาษให้พร้อมเลยนะคะ เราจะมาฝึกวาดภาพตามรูปทรงเลขาคณิตกันค่ะ คุณครูมีตัวอย่างไว้ให้ในคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ